อ่าฮะ วันนี้คอนเทนต์ล้วนๆใช่ไหมอือฮึคงไม่ขนาดนั้นมั้ง ก็รอ global นะอาทิตย์หน้าก็มาแล้ว ไม่เป็นไร อืม อืม อืมเดี๋ยวนะ อีก3 นาทีพอ อีก3 นาทีเนาะรอแป๊บนึง สวัสดีครับ ไม่รู้สิแต่ว่าผมยังขาดอารุด้วยนะ ในเซิร์ฟหลักอะมันขาดเซิร์ฟ global ญี่ปุ่นอะมันขาดตัวอารุด้วยแล้วก็ จะหยอดหาซาโอริด้วยแหละ เพราะงั้นก็ทำใจกำลังทำใจไว้แล้วล่ะว่าจะต้องไปไกลกว่าที่คิดอะแต่ กลัวว่าจะได้แค่ตัวเดียวนะสิ ไม่เราได้แค่200เพราะว่าอีก200เนี่ยเราจะเตรียมเผื่อไว้เผื่อไว้ให้น้องอลิสึลูกสาวที่แสนน่ารักเรา คือถ้า มันแตกที่200ถ้ามันแตกที่สอง ถ้ามันแตกที่200ก็โอเค <laughs> แม่ พลังอวย เขาเรียกว่าต้องรับผลกรรมเพราะไปทำพลังอวยไปเยอะไง โอเค ก็อีก2 นาทีเนาะ อืม อืม เมตาแฮป <laughs> ตัว damage หลักๆครบหนึ่ง มันจะมีบางตัวที่นานๆนานๆทีมันจะได้ใช้อ่ะ แล้ว นานๆทีที่ว่าคือสำคัญมากอ่ะ โยสวัสดีครับ อือฮึ อ่าฮะ ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว ก็ เตรียมตัว ออกสตาร์ท ก็น่าที่จะอยู่ที่200เนาะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ก็อาจจะต้องผ่านอารุไป ที่มีโกะกับซูซูมิเนาะ <laughs> ยากอยู่นะ อ่ะ ได้เวลาแล้ว ห้าสี่สามสองหนึ่งโชะ ชุดแรก อ่า อุ้ยเหลือง ทีละห้าแล้วกันเนาะ โดนัท โดนัท <laughs> ชุดแรกก็เกลือเลยโหย มันเอา
ミレニアムサイエンススクール
มันเอาเกลือแบบมาตรฐานให้เราอะ
千歳こたま。先生の声が聞こえたので、ここに来ました。小さい子なんて言わないで。
มันค่อยๆเหลืองไว้ <laughs> อ่า
知らない先生聞こえてて。
แมวแมวมีม แมวมีมออกมาส อ่าฮะ
ミレニアムサイエンススクール所属、音瀬こたま。先生の声が聞こえ
เกลือฟ้าอร่อยไหม
ここに来ました。
รสชาติใช้ได้นะเราอะ <laughs> มา รสชาตินั้นใช้ได้นะจ๊ะ อ่าฮะ
レギュラ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
อ่าฮะ ยังไม่ถึง30โลจ้ะ
ミレニアムサイエンススクール
ไม่แน่มันอาจจะสตาร์ทช้าก็ได้ใครจะรู้
音瀬こたま。先生の声が聞こえたので、ここに来ました。私が来ても
แต่หยอดเดี่ยวเราไม่ค่อยจะได้เลยเนาะ
邪魔だと思う。
ถ้าได้นี่คือประหลาดมาก
いつでもおっしゃってください。怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
เหลือง หมด
おっほほ、
หมดแล้ว
お祭り運営委員会の静香
เหลืออีก
です。
สี่ครั้งเหรอ
よろしくお願いしますね。
แล้วก็ไปเปิด โลใหญ่
ああ、はいはい、そうですよ。
อ่าห้า
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。小さい
ส่องฟ้าล้วนๆเลยเว้ยเฮ้ย
将来性はものすごいんだから。
ขอแสง หิวแสงอยากได้แสงสีชมพู
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
ว่าแล้ว โลอย่างนี้ไม่ค่อยได้อ่ะมา
これからすっごく面白い物語が始まるよ。
ชุดใหญ่ละ 30ผ่านไปละ โลเดี่ยวเราไม่ค่อยจะได้เนาะไม่ค่อยจะได้ของดีด้วย เฮ้ยมาแล้ว วานิ วานิ เฮ้ยหรือว่าจบแล้ววะ
お会いできて嬉しいです。
เฮ้ยมันรอสตาร์ทอยู่นี่เอง
怒ってないから。試練が怖い時、ご主人様と一緒に自警団任務の延長です。
รอเครื่องสตาร์ทเรากำลังสตาร์ทเครื่องอยู่
試練が怖い時、
มาแล้ว
百鬼夜行連合学園。
音量が空中。桑上カフと申します。
โอ้
本日
ย
よろしくお願いいたします。
หลอกกันดีวะ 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 อุตส่าห์เขียนว่าวานิวานิเลยนะ
試練が怖いとき、不満とか
ไป
私が必死になって
ไป ตู้ข้างๆบ้าง เฮ้ย เฮ้ย <laughs> วาดรูปอะไรเนี่ย อ่ะ ไม่ใช่หูแมวหูจิ้งจอก
ご主人様と一緒に。
ไม่ได้แปลเลยเหรอ
ゲヘナ学園条件はクリアされました。小さいかってなれない。ゲヘナ学園
มันคงไม่ทำใจร้ายขนาดนั้นมั้ง
イエス愛とガチャの物語。妻はセリカよ。
มั้ง มาแล้ว
こちらラビットワン、起動完了しました。
กระต่ายลามก
これより潜入作戦を開始します。
อยากได้อาชญากรไม่อยากได้ตำรวจตอนนี้ <laughs> อุ้ย อุ้ย
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ว้า
私が来てもよかったんでしょうか。
ความหวัง
邪魔だと思いますが、
ความหวังแบบนี
でもおっしゃってください。
้ กลิ่นไม่ค่อยดีเลยแฮะ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
<laughs> อ่ะ หลุดมาสองตัวแล้วสวัสดีครับ หลุดมาสองเฮ้ย มาแล้วเฮ้ย ARU R 68มาตัวแรกด้วย ต้องใช่แล้วล่ะ เออนั่นแหละ จะได้อะไรนะ จะได้
今回はどんな依頼？条件は強さ
ไม่ต้องไปกังวลเรื่องตู้ซาโอริโอ้โห ใจ
証明する。
ซาโอริเดสเหมาะกับการโจมตีของโจมตีหมู่ บอสที่เป็น กระสุนม่วงครับโจมตีหมู่ รอดแล้วต่อให้เราจะสองต่อให้เราจะโดน200เราก็มั่นใจแล้วว่าเราได้ <laughs> จะได้ไม่ต้องโดนถึง400โล
必要なら私に任せてください。
เหลือแต่วันนี้แล้ว เหลืองจังเลยวันนี้
説明や解説が必要なら私に任せてください。
วันนี้ <laughs> 200ไม่ถึงกันขั้นไปครับ อ่าฮะ
それで今から何をすればいいの？
พอแล้วจะเป็นตัวคอนเฮ้ย จบแล้วฮะ วันนี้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  <laughs> โอ้ยโถ แม่กว่าแช่แป้ง
ゲヘラ
สงสัยต้องเป็นซาวลิง2ใบแล้วล่ะ
本の中が物語でご主人様と一緒に楽しゲヘラ学園
น่าเหี่ยเห็นไหมโถ จบ
小さいからってなめないで。ミレニアムサイエンス黒見セリだよ。
เห็นไหมโอ้โหโคตรแม่นเลยอะโถ <laughs> ในที่สุด เราก็ เหลือตังค์ไป เหลือตังค์ไว้ให้ลูก <laughs> โดนไปแล้ว บอกแล้วให้วันนี้วันนี้ <laughs> อะ birthday ของซากิเหรออือฮึ รีว่ารอดแล้ว ตอนหยอดเท่าถ้าเป็นสีชมพูต้องอะไรนะวันนี้วันนี้วันนี้ นั้นนานๆให้โชคดีบ้างเหอะตัวแตกหลายรอบแล้วครับ <laughs> ถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
普段よりも胸が苦しい気がする。先生なら理由を知っているだろうか。
สดใสวิงวิงมาก ไหนนะ ใช่ปะนี่ช่อดอกไม้
普段より
ชอบช่อดอกไม้ด้วย
胸が苦しい気がする。先生なら
อ๋อมีสองท่า
理由を知っているだろうか。
ของเซิร์ฟ global เรายังมีตู้ของอะไรนะตู้ไอดอลอยู่
関係なく
ตู้นั้นนี่คือต้องสู้แล้วแหละ
透明度の袖を通してみたいものだ。できれば先生のために。視線を感じる。もしかして目立っているのか。
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะขอดูหน่อย ก็อยากลองอ่านเนื้อเรื่องนะแต่เรามันเป็นพวกสายตัว Google Translate สิ คนอื่นจะไม่ค่อยอะไรนะ จะโอเคจะโอเคหรือเปล่าเนี่ย ไหนขอดูหน่อยสิ
ご用でしょうか。
ใช่ใช่ ไลน์นี้เป็นไลน์สั้นๆครับ นี่ก็ซาโอริ
迅速に終わらそう。的確な采配だな。
อ่าฮะ
的確な采配だな。
อ๋อมีถือปืนกับ
的確な采配だな。的確な采配だな。
อือฮึ มีสองท่า โอเคเรียบร้อยวันนี้ขอให้ทุกคน เรียกวันนี้อย่างเดียวตอนออกสีชมพู <laughs> ก็เดี๋ยวไลฟ์จริงก็น่าจะเป็นวันช่วงนั้นอะ เหมือนชุดแต่งงานจริงๆนะ มันไม่เหมือนชุดเดทอะนะ เอามีดมาทำโดนัท <laughs> วันนี้รัวๆ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวแยกย้ายกันเลยเนาะ ก็ ถึงเราจะโดนไปนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าก็ถือว่า ยังรับได้อยู่ เพราะว่าจะเหลือไว้ สำหรับตัวของ น้องอลิสด้วย โอเค ถ้าอย่างนั้นก็แยกย้ายไว้เจอกันวันที่ตู้ไอดอลเข้านะครับ เดี๋ยวเจอกันวันนั้นนั่นแหละ ก็ แยกย้ายกันครับ วันนี้ <laughs> โอเค บายบาย